มังคุด มังคุดเป็นพันไม้ไม่ผลัดใบเขตร้อนชื้นชนิดหนึ่ง มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่เกาะซุนดาและหมู่เกาะโมลุกกะ และยังเป็นผลไม้ที่นิยมอย่างมากในแถบเอเชีย โดยได้รับการขนานนามว่าเป็นราชินีแห่งผลไม้ อาจเป็นเพราะลักษณะภายนอกของผลที่มีกลีบเลี้ยงติดอยู่ที่หัวขั้วของผล คล้ายมงกุฎของพระราชินี ส่วนเนื้อในก็มีสีขาวสะอาด มีรสชาติที่แสนหวาน และยังเป็นผลไม้ที่จัดว่ามีประโยชน์มากชนิดหนึ่ง โดยประโยชน์ของมังคุดไม่ได้อยู่แค่เนื้อที่เรานิยมรับประทานกันเท่านั้น เปลือกมังคุดก็มีประโยชน์มากมายในการรักษาโรคเช่นกัน ผลมังคุดสามารถนำมาประกอบอาหารได้ทั้งอาหารคาวและหวาน เช่น แกง ยำ มังคุดลอยแก้ว แยมมังคุด มังคุดกวน มังคุดแช่อิ่มและอื่นๆ แต่ส่วนใหญ่จะนิยมรับประทานมังคุดสุกเป็นผลไม้ ซึ่งมีประโยชน์ในการช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกาย มีส่วนช่วยในการชะลอวัยและการเกิดริ้วรอย และยังมีส่วนช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใสอีกด้วย เนื้อมังคุดมีคุณค่าทางอาหารสูง โดยเฉพาะโพแทสเซียม โปรตีน สารเยื่อใย วิตามินซี ฟอสฟอรัส แคลเซียม และแมกนีเซียม เปลือกของมังคุดมีสารให้รสฝาด คือแทนนินแซนโทน โดยเฉพาะแมงโกสติน แทนนินมีฤทธิ์ฝาดสมาน ทำให้แผลหายเร็ว แมงโกสตินช่วยลดอาการอักเสบ และมีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดหนองได้ดี ในทางยาสมุนไพร ใช้เปลือกมังคุดตากแห้งต้มกับน้ำหรือย่างไฟ ฝนกับน้ำปูนใส แก้ท้องเสีย เปลือกแห้งฝนกับน้ำปูนใส ใช้รักษาอาการน้ำกัดเท้า แผลเปื่อย เปลือกมังคุดมีสารป้องกันเชื้อราเหมาะแก่การหมักปุ๋ย ยางมังคุดมีประโยชน์อย่างมากต่ออุตสาหกรรมหลายประเภท เนื่องจากยางมังคุดใช้เป็นวัตถุดิบในการสกัดสารกลุ่มแซนโทน ซึ่งแต่ละชนิดที่มีฤทธิ์ทางยาที่แตกต่างกัน รวมทั้งมีประโยชน์ต่ออุตสาหกรรมพลาสติก นอกจากนั้นยางมังคุดยังเข้ามามีบทบาทในการใช้เป็นสารเจือปนในอาหาร เพราะมีฤทธิ์ในการยับยั้งเชื้อสตาฟิล็อกคอคคัสออริอัส ซึ่งเป็นเชื้อที่ก่อให้เกิดอาการอาหารเป็นพิษได้ สรรพคุณของมังคุด ประโยชน์ของเปลือกมังคุดมีส่วนช่วยป้องกันอาการไข้ ไข้ระดับต่ำ ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง ช่วยเพิ่มพลังงานแก่ร่างกาย เพิ่มความกระปรี้กระเปร่า มังคุดรักษาสิว เปลือกมังคุดมีคุณสมบัติในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดสิว และยังออกฤทธิ์ต้านสิวอักเสบได้ดีอีกด้วย มีส่วนช่วยป้องกันการเกิดโรคซึมเศร้า ลดความเครียด ช่วยป้องกันโรคสมองเสื่อม อัลไซเมอร์ พาร์กินสัน โรคเกี่ยวกับระบบประสาท สารสกัดจากมังคุดช่วยเสริมสร้างเม็ดเลือดขาวชนิด ที เอช หนึ่ง และ ที เอช สิบเจ็ด มีฤทธิ์ช่วยกำจัดและป้องกันการก่อเกิดเซลล์มะเร็งเกือบทุกชนิดได้ ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งชนิดต่างๆ อย่าง เซลล์มะเร็งเม็ดเลือดขาว มะเร็งตับ มะเร็งเต้านม มะเร็งปอด มะเร็งกระเพาะอาหาร ช่วยในการขยายตัวของหลอดเลือด ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจ ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและโรคเกี่ยวกับทางเดินหัวใจ ช่วยลดความดันโลหิต ช่วยรักษาไทรอยด์เป็นพิษ ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกาย และลดไขมันที่ไม่ดีในเส้นเลือด มีส่วนช่วยป้องกันการเกิดเนื้องอกในร่างกาย มีส่วนช่วยป้องกันการเกิดโรคเบาหวาน ด้วยคุณสมบัติในการลดและควบคุมระดับน้ำตาล ช่วยป้องกันการเกิดโรคภูมิแพ้ มีส่วนช่วยในการบรรเทาอาการของโรคหอบหืด มีส่วนช่วยบำรุงและรักษาสายตา ช่วยบำรุงสุขภาพช่องปากและเหงือกให้แข็งแรง ช่วยรักษาและสมานแผลในช่องปากหรือปากแตกให้หายเร็วยิ่งขึ้น ไฟเบอร์จากมังคุดช่วยในการย่อยอาหาร ป้องกันอาการท้องผูก ช่วยแก้อาการท้องเสีย ด้วยการใช้เปลือกมังคุดตากแห้งต้มกับน้ำหรือย่างไฟ นำมาฝนกับน้ำปูนใส ช่วยแก้อาการท้องร่วงเรื้อรังอาการถ่ายเป็นมูกเลือด ด้วยการใช้เปลือกสดหรือแห้งฝนกับน้ำรับประทาน หรือจะใช้เปลือกแห้งนำมาต้มกับน้ำดื่มก็ได้ผลเหมือนกัน ช่วยให้ระบบทางเดินปัสสาวะอยู่ในสภาวะปกติ ช่วยป้องกันการเกิดโรคนิ่วในไต มีส่วนช่วยป้องกันอาการตับเสื่อม ไตวาย ช่วยรักษาอาการข้อเข่าอักเสบ เปลือกของมังคุดมีสารแทนนินที่มีฤทธิ์ฝาดสมาน ทำให้แผลหายเร็ว ช่วยลดอาการอักเสบและมีฤทธิ์ต่อต้านเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดหนอง ช่วยยับยั้งการเกิดและใช้รักษาโรคผิวหนังต่างๆ อย่าง กลากเกลื้อน ผดผื่นคันต่างๆ ด้วยการใช้เปลือกมังคุดแห้งต้มน้ำอาบ หรือใช้น้ำต้มเปลือกมาทาบริเวณที่เป็น ใช้รักษาอาการน้ำกัดเท้า แผลเปื่อย ด้วยการใช้เปลือกแห้งฝนกับน้ำปูนใส คุณค่าทางอาหารของมังคุด ผลมังคุดจะมีเนื้อประมาณร้อยละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เนื้อมังคุดจะมีความชื้นประมาณร้อยละแปดสิบ มีน้ำตาลประมาณร้อยละ สิบเจ็ดจุดห้า ประกอบด้วยน้ำตาลฟรุกโตส กลูโคส และซูโครส และสารอาหารต่างๆหลายชนิด คุณค่าทางโภชนาการของมังคุดต่อ หนึ่งร้อย กรัม พลังงาน เจ็ดสิบสาม กิโลแคลอรี่ คาร์โบไฮเดรต สิบเจ็ดจุดเก้าหนึ่ง กรัม ใยอาหาร หนึ่งจุดแปด กรัม ไขมัน ศูนย์จุดห้าแปด กรัม โปรตีน ศูนย์จุดสี่หนึ่ง กรัม วิตามิน บี หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์ห้าสี่ มิลลิกรัม ห้าเปอร์เซ็นต์ วิตามิน บี สอง ศูนย์จุดศูนย์ห้าสี่ มิลลิกรัม ห้าเปอร์เซ็นต์ วิตามิน บี สาม ศูนย์จุดสองแปดหก มิลลิกรัม สองเปอร์เซ็นต์ นต์ วิตามิน บี ห้า ศูนย์จุดศูนย์สามสอง มิลลิกรัม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ วิตามิน บี หก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งแปด มิลลิกรัม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ วิตามิน บี เก้า สามสิบเอ็ด ไมโครกรัม แปดเปอร์เซ็นต์ วิตามินซี สองจุดเก้า มิลลิกรัม สามเปอร์เซ็นต์ ธาตุแคลเซียม สิบสอง มิลลิกรัม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ธาตุเหล็ก ศูนย์จุดสาม มิลลิกรัม สองเปอร์เซ็นต์ ธาตุแมกนีเซียม สิบสาม มิลลิกรัม สี่เปอร์เซ็นต์ ธาตุแมงกานีส ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์สอง มิลลิกรัม ห้าเปอร์เซ็นต์ ธาตุฟอสฟอรัส แปด มิลลิกรัม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ธาตุโพแทสเซียม สี่สิบแปด มิลลิกรัม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ธาตุโซเดียม เจ็ด มิลลิกรัม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ธาตุสังกะสี ศูนย์จุดสองหนึ่ง มิลลิกรัม สองเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์คือ ร้อยละของปริมาณแนะนำที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันสำหรับผู้ใหญ่ หากต้องการศึกษาข้อมูลด้านอื่นเพิ่มเติม สามารถสแกน คิว อาร์ Code นี้ได้ หรือกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ เมื่อท่านชมใน YouTube